อ่า
อย่าให้เงินออก นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอดูสรพัสตุวินาศสันตุสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะสิทธิภวันตุเต สาธุเงินทองไหลหลั่งมานะชาลีติจากเงินน้อยกลายเป็นเงินร้อยเงินล้านกลายเป็นเงินถุงเงินถังไหลหลั่งเข้าบ้านเรือนชานของท่านด้วยเถิด
อืม พญาเต่างอยนะครับ พญาเต่างอยนะครับพอ
เปิดดวงโภคทรัพย์รับเงินรับทอง
สร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อย
คุณปริชาติเชื้อพันธุ์
ห้าสิบห้านะครับ
หยิบจับอะไรก็ให้กลายเป็นเงินเป็นทองเนืองนองล้นหลามเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในปีนี้และปีต่อๆไปรวยรวยเฮงเฮงพุทธังบังเกิดเปิดมหาบารมีเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเปิดโชคเปิดลาภ
อ่า อ่าอำเภอเต่างอยนะครับ ถ่ายรูปมาหน่อย ถ่ายอ๋อครับครับครับได้ได้ได้
เข้ามาสู่เนื้อสู่กายสู่มือทั้งสองข้างของท่านตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสิริโภคานมาสโยนโมพุทธายะพนากาโมนเปตานังอุอาอานาชาลิติปสิทธิลาภามหาลาภังพระวันตุโม
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า อ่าครับโอเคครับ โอเคครับ
ยัตโนยัตนังยัตตังยัตติปริวันตังเอวังโหติเงินทองไหลหลั่งมานะชาลี
ดูดูเอาดู ดูดูรูปก่อน
รวยรวยเฮงเฮงเฮงกำเลยครับคนละข้างเออเอากำเอาเลย
นะครับครับ ก็ลงแค่นี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
การจะ ไปก่อน